ทำไมชาวกัมพูชาถึงไม่ชอบเวียดนามและไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคอมเมนต์D Channel วันนี้นะครับ ผมก็ได้นำเอาความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังจากที่ได้มีชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ ได้เข้าไปตั้งคำถามว่าทำไมชาวกัมพูชาถึงไม่ชอบเวียดนามและไทย โดยชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ก็ได้เข้ามาอธิบายไว้ดังนี้ครับ อย่างที่พวกคุณได้เห็นคำตอบสำหรับคำถามนี้มาแล้วมากมาย บอกได้เลยว่า ชาวเน็ตกัมพูชาเป็นภัยอย่างมาก พวกเขากล่าวหาคนอื่นและโต้เถียงกันอย่างไร้เหตุผล พวกเขาไม่ยอมรับความคิดเห็นที่มีเหตุผลซึ่งขัดกับสิ่งที่พวกเขาเชื่ออย่างผิดๆ อาจเป็นเพราะชาวกัมพูชาจำนวนมากส่วนใหญ่ขาดการศึกษาที่เหมาะสม และการดำรงชีวิตภายใต้เงื่อนไขมาตรฐาน ดังนั้น พวกเราไม่จำเป็นต้องพูดถึง IQ และ EQ อีกต่อไป นั่นเป็นสาเหตุที่ประเทศนี้ยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุดในโลก รวมทั้งยังอยู่ในอันดับท้ายๆ ในดัชนีต่างๆทั่วโลก พวกเขาไม่เคยตระหนักว่าพวกเขาทำตัวเหมือนตัวตลกของภูมิภาค หากพวกเขายังคงเป็นภัยเช่นนี้ เพื่อนบ้านของพวกเขาอาจจะมีอีกหลายประเทศที่จะไม่ชอบกัมพูชามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ผมฝากเพื่อนๆ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมรับฟังความคิดเห็นแรกกันได้เลยนะครับ โดยความคิดเห็นแรกเป็นของชาวเวียดนาม โดยชาวเวียดนามก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ ฉันพยายามช่วยให้พวกเขาเห็นข้อเท็จจริง เพื่อไม่ให้พวกเขาอับอาย แต่เป็นการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ เพราะชาวกัมพูชาอยู่ในโลกของตนเองเหมือนกับคนเกาหลีเหนือ ฉันเดาว่า ระบบการปกครองของเขมรแดงทำให้จิตใจของพวกเขาตกต่ำจริงๆ จนถึงจุดที่ไม่มีทางกลับมาได้ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ ผู้แพ้มักจะเกลียดผู้ชนะเสมอ ความคิดเห็นต่อไปครับ ในฐานะที่เป็นชาวกัมพูชา ผมคิดว่าคำถามของคุณค่อนข้างเหยียดเชื้อชาติ แต่เป็นคำถามที่ดีสำหรับผม ผมเองไม่เคยเกลียดคนเวียดนามหรือคนไทย แต่ผมสามารถอธิบายได้ว่าทำไมคำถามของคุณถึงได้รับความนิยมมาก 1. ประวัติศาสตร์ มีประวัติศาสตร์สงครามระหว่างกัมพูชา ไทย เวียดนามอยู่มาก แต่ขอพูดถึงกัมพูชาเมื่อไม่นานนี้เอง อย่างเช่น การพิพาทชายแดนไทยในปีพ.ศ. 2551 ทำให้เกิดสงครามระหว่างไทยกัมพูชา และการพิพาทเกาะฝูกวกเมื่อปีพ.ศ. 2519 ก่อสงครามระหว่างเวียดนามและกัมพูชา โดยพวกเขาดูเหมือนเพื่อนบ้านที่อ้างสิทธิ์ในดินแดนของกันและกัน เว้นแต่ความตายของชนชาติของตน 2. วัฒนธรรมและผู้คน ฉันเกิดที่ประเทศกัมพูชา ผู้คนให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์และค่าภาคหลวงมากที่สุด คนกัมพูชาส่วนใหญ่เป็นคนซื่อสัตย์ แต่อาจจะไม่ทั้งหมด ผมเคยอาศัยอยู่ที่เวียดนาม ซึ่งแตกต่างกันมาก คนเวียดนามส่วนใหญ่ที่ผมพบ มักจะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ แต่ก็ไม่ทั้งหมดเช่นกัน เพื่อนชาวเวียดนามของผมก็บอกผมด้วยว่า คุณเป็นคนซื่อสัตย์มาก คุณไม่สามารถรวยได้ถ้าคุณอาศัยอยู่ที่นี่ แต่นั่นทำให้ผมตกใจ เมื่อนั่นคือสิ่งที่ผมลำบากในกัมพูชา บอกตามตรง ผมคิดว่าคนเวียดนามให้ความสำคัญกับการทำงานหนัก ในขณะที่คนกัมพูชาขี้เกียจเมื่อเปรียบเทียบกับพวกเขา ดังนั้น คนหนึ่งจึงเกียจค้านแต่เป็นคนซื่อสัตย์ และอีกคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์แต่ทำงานหนัก แล้วคุณคิดว่าพวกเขาชอบกันหรือไม่ 3. การเมือง ผมไม่อยากพูดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ แนะนำให้ศึกษาเอง ไทยเวียดนามและกัมพูชาเป็นประเทศเล็กๆ เราได้รับผลกระทบทั้งจากตนเองและผู้อื่นเช่นกัน แต่โดยสรุปแล้ว ผมอยากเห็นว่าคนไทยและเวียดนามเราทุกคนอยู่กันอย่างสงบสุขสามัคคี และเคารพซึ่งกันและกันในฐานะเพื่อนบ้าน ชาวกัมพูชาได้รับความทุกข์ทรมานจากสงครามมากพอ ขอบคุณผู้ที่นำสันติสุขมาสู่ประเทศของเรา และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกคือ แม้ว่าจะต้องทุกข์ทนจากการทุจริต ก็ยังคิดว่าฮุนเซนเป็นผู้นำที่ดีของชาวกัมพูชา ความคิดเห็นของท่านต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชาเกลียดเวียดนามและไทย เพราะประเทศเหล่านี้มีส่วนทำให้อาณาจักรเขมรล่มสลาย ในขณะที่ชนเผ่าของเยอรมันมีส่วนทำให้จักรวรรดิโรมันล่มสลาย แต่ฉันไม่เห็นชาวอิตาลีบ่นเกี่ยวกับฝรั่งเศส สเปน หรืออังกฤษ ที่ขโมยดินแดนของพวกเขาไป เหตุผลก็คือ ชาวอิตาลีมีทักษะการคิดวิเคราะห์ที่ดี ในขณะที่ชาวกัมพูชานั้นน้อยมากที่จะมี เนื่องจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดง ประเทศไทยและเวียดนามใต้เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเขมรมาก่อน แต่เนื่องจากความจริงที่ว่าอาณาจักรเขมรนั้นอ่อนแอลง เนื่องจากการสร้างวัดจำนวนมากเกินไป และใช้เงินไม่เพียงพอในการทหาร พวกเขาจึงเสียดินแดนให้กับประเทศไทยและเวียดนาม นอกจากนี้ในสมัยของเขมรแดง กัมพูชาดูเหมือนจะสูญเสียผู้ที่มีทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ สิ่งที่ทำให้เขมรสมัยใหม่โง่เขลาและขาดทักษะการคิด แม้ว่าพวกเวียดนามจะได้รับการช่วยเหลือจากเขมรแดง แต่กัมพูชาก็โง่เกินกว่าจะได้กล่าวคำขอบคุณจากเวียดนาม จดหมายขอบคุณพวกเขาเป็นเพียงข้อความแสดงความเกลียดชังเท่านั้น และเขมรสมัยใหม่นั้นโง่เขลาและคิดว่าเกาะฟูกวกควรเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชา พวกเขายังเชื่อว่าประเทศไทยเลียนแบบวัฒนธรรมเขมร แต่ถ้ากัมพูชาไม่ได้สูญเสียคนฉลาดจำนวนหนึ่งไป ประชากรกัมพูชาก็อาจจะฉลาดขึ้นมาก และจะไม่พูดถึงเรื่องดูหมิ่นเหยียดหยามเหล่านี้ ความคิดเห็นของท่านต่อไปครับ ฉันไม่รู้และไม่แน่ใจว่าพวกเขาไม่ชอบเราหรือไม่ แต่ในฐานะคนเวียดนาม ฉันชอบคนกัมพูชา และที่นี่ในเวียดนาม เราสอนคนให้เคารพและสนับสนุนให้ความร่วมมือกับกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ จากความเข้าใจของฉัน เพราะเวียดนามขโมยดินแดนของพวกเรา และประเทศไทยก็ขโมยวัฒนธรรมของพวกเราไปเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นความจริงเพียงใด แต่เพื่อยกตัวอย่างว่า ชาวกัมพูชาบางคนมีทัศนคติอย่างไรต่อสงครามเวียดนาม หลังจากเกิดสงคราม คนในท้องถิ่นคนหนึ่งที่ผมพบในพัตตะบองบอกว่า เงินทั้งหมดจากการเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญๆเช่น นครวัด ไปเข้ากระเป๋าของชาวเวียดนามโดยตรง เขากล่าวว่าเวียดนามมีรัฐบาลกัมพูชาในรัชสมัยของพวกเขา และไม่มีเงินใดที่จะนำไปพัฒนาสิ่งใหม่ๆ เขาเชื่อว่าในยุคปัจจุบัน กัมพูชาเวียดนามกำลังหยุดยั้งความก้าวหน้าของพวกเขา โดยที่กล่าวตาม Google ว่าเป็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบริษัทที่ดำเนินการขายตั๋วไปยังนครวัด และเห็นได้ชัดว่ามีเชื้อสายชาวเวียดนามและกัมพูชา แต่นั่นคือสิ่งที่คนในท้องถิ่นจำนวนมากเชื่อ แต่ถ้าคุณพบคนที่ไว้วางใจคุณมากพอที่จะเปิดใจกับคุณ พวกเขาก็จะหลงใหลในสิ่งนี้มาก ความคิดเห็นของท่านต่อไปนะครับ ทางตอนใต้ของเวียดนามรวมทั้งนครโฮจิมินห์เคยเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความเกลียดชังที่มีต่อเวียดนามและชาวไทยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ฉันเข้าใจว่ากัมพูชาและประชาชนกัมพูชาไม่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดในขณะนี้ ดังนั้นความเกลียดชังอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาที่มีต่อชาวเวียดนามและชาวไทย จึงสามารถสืบย้อนไปถึงอดีตถึงสถานการณ์ที่พวกเขาอยู่ในขณะนี้ ณ ตอนนี้กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุดในโลก พวกเขามาที่นี่ได้อย่างไร จากอาณาจักรเขมรอันยิ่งใหญ่ที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ได้กลายมาเป็นประเทศที่ล้าหลังในขณะนี้ คำตอบคือ นอกจากปัญหาภายในคือเวียดนามและจักรวรรดินิยมของไทย เมื่ออาณาจักรเขมรกำลังตกต่ำ เวียดนามและไทยกำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ในฐานะมหาอำนาจและระดับภูมิภาคในคาบสมุทรอินโดจีน ปัญหาของกัมพูชายิ่งแย่ลงจากการที่เวียดนามและไทยกินอาณาเขตของตน และก็มีช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่กัมพูชาครึ่งหนึ่งถูกจักรวรรดิเวียดนามยึดครอง เหตุผลเดียวที่ทำให้พวกเขาถอนตัวก็เนื่องมาจากการต่อต้านอย่างรุนแรงของชาวกัมพูชา เนื่องจากการปราบปรามอย่างโหดเหี้ยมของจักรวรรดิเวียดนาม จากนั้นอาณานิคมฝรั่งเศสเข้ามา เพียงเพื่อให้พวกเขามีอาณาเขตกันชนจากอังกฤษที่ปกป้องประเทศไทย จากนั้นก็เกิดสงครามกลางเมือง เขมรแดงและเวียดนามเข้ายึดครองจนถึงช่วงทศวรรษที่ 1980 ซึ่งต่างก็มีวิธีการทารุณกรรมต่อชาวกัมพูชาแตกต่างกัน และใช่แล้วกัมพูชาเกลียดเวียดนามและไทยด้วยเหตุผลดังกล่าว และส่วนใหญ่ฉันหวังว่ากัมพูชาจะร่ำรวยในทศวรรษหน้า เพื่อที่พวกเขาจะได้เอาชนะความอิจฉา ครับ แล้วก็มาถึงความคิดเห็นของท่านสุดท้ายแล้วนะครับ โดยความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ครับ พวกเขาตำหนิเวียดนามที่ขโมยดินแดนของพวกเขา พวกเขาตำหนิประเทศไทยที่ขโมยวัฒนธรรมของพวกเขา และฉันก็มีมุมมองของฉันดังนี้ อาณาจักรทั้งหมดในอดีตใช้สงครามและการลุกรานเพื่อขยายอาณาเขตและอำนาจของตน จักรวรรดิเขมร สยาม หรือไดเวียดก็ทำเช่นเดียวกัน เป็นเขมรที่บุกเวียดนามถึง 5 ครั้งแต่ล้มเหลว ดังนั้นอาณาจักรของพวกเขาจึงค่อยๆล่มสลาย และตอนนี้เมื่อประเทศยากจนของพวกเขาเต็มไปด้วยการทุจริตและความวุ่นวายทางการเมือง สิ่งที่พวกเขาทำได้คือกล่าวโทษผู้อื่น แต่คนเฒ่าผู้ประสบโศกนาฏกรรมของเขมรแดงในประเทศส่วนใหญ่ตายไปแล้ว ปัจจุบันคนวัยกลางคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2508 ถึง 2518 แต่เด็กที่ถูกเขมรแดงล้างสมองถูกเขมรแดงฆ่า เพื่อนร่วมชาติของฉันสอนลูกๆว่า อาชญากรรมทั้งหมดที่พวกเขาทำนั้นทำโดยชาวเวียดนาม นั้นสร้างความเกลียดชังอย่างสุดซึ้งแม้กระทั่งตอนเป็นเด็กและเมื่อโตขึ้น ถึงแม้จะได้รับการศึกษา แต่เด็กเหล่านี้ก็มีแต่นักการเมืองโฆษณาชวนเชื่อ ใช้ชาตินิยมในการปลุกปั่นต่อต้านเวียดนามเพื่อเพิ่มอิทธิพลและอำนาจ เมื่อประเทศยากจนของพวกเขาเห็นการพัฒนาจนน่าอัศจรรย์ของดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของพวกเขา พวกเขาก็อิจฉาและเสียใจ และคนบนโลกออนไลน์ก็เรียกร้องกลับคืนมากับสิ่งที่ไม่ได้เป็นของตนเองโดยไม่มีเหตุผล ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หากเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ